Totomo。
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า Sunrise catcher นักล่าแสงแรกครับ จากคุณธรรมรุจา ธรรมสโรชจากสำนักพิมพ์จงสว่างครับ ก็จะเป็นหนังสือในรูปแบบ Pocket Book ลักษณะการเขียนเป็นแบบกวี อ่านแล้วมันก็กินใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นเหมือนบันทึกการเดินทางทั้งในรูปแบบของชีวิต หรือว่าในรูปแบบของการไปเจอสถานที่ของคุณธรรมรุจานะครับ ซึ่งในแต่ละที่หรือแต่ละเรื่องราวที่เธอถ่ายทอดออกมาในรูปแบบบทกวีเนี่ย มันก็จะมีความเสียดสีตั้งแต่แบบเลือดซิบๆไปจนถึงเลือดโชกเลยฮะหรือว่าเป็นแนวสะท้อนปัญหาสังคมที่มันจริงมากๆครับ และที่สำคัญคือหลากหลายเรื่องราวที่คุณธรรมรุจาเนี่ยถ่ายทอดออกมาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยพออ่านแล้ว มันมีความรู้สึกว่า อยากทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้าง หรืออย่างน้อยๆคือ เราจะไม่ทำอะไรที่มันแย่ๆแบบนั้น เดี๋ยวจะลองขอยกตัวอย่างนะฮะบางบทบางตอนมาเล่าให้ฟังละกันนะครับ ก็จะมีอย่างอันเนี้ยเสียดสีพอแสบๆนะ ชื่อตอนว่าราชินีเงินผ่อนครับ ผมขอตัดเอาช่วงตอนนี้มาอ่านให้ฟังกันนะครับ ก็เขาเขียนไว้ว่า เงินเดือน 30,000 ครีมกระปุกละ 15,000 เหลือเงินนิดหน่อย ผ่อนรถเทสลา เสียดเสียดแสบๆนะ เรื่องของเกี่ยวกับทุนนิยมอารมณ์ประมาณนี้นะ หรือว่าอันนี้โหดเลยครับ อันนี้ก็เรียกว่ากระเทือนแรงๆใช้ได้อยู่นะ ชื่อตอนดาวลูกไก่ครับ บทนี้ก็เขียนไว้ว่ากระโจนลงกองไฟ เหมือนลูกไก่หวังเกิดเป็นดวงดาว ความกตัญญูที่ยอมเอาตัวเข้าแลก หญิงสาวไปเกิดเป็นดาวดวงน้อย เปล่งแสงในชุดรึงรัด หลังตู้กระจก ดวงตาพลั่นพรึง ซึ่งพ่อแม่ไม่รับรู้ คิดถึงข้าวเหนียวที่บ้าน แต่ยังกลับไม่ได้ถ้าไร้เงิน วันแล้ววันเล่า ใส่ชุดนักศึกษาแต่ไม่ได้ไปเรียน ห้องเธอสะอาดสะอ้าน อาบน้ำวันละ 5-6 รอบ โลกใบนี้มีสักกี่คน ได้เกิดเป็นดาวลูกไก่ อ่านแล้วเศร้าเลยเนาะ นะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่เอามาลองอ่านให้ฟังนะฮะ ก็เป็น Pocket Book ขนาดพกพาสะดวกสบาย เอาไปอ่านที่ไหนก็รู้สึกสะท้อนเจ็บแสบไปที่นั่นครับ แต่ว่าอ่านเพลินนะฮะ อ่านไม่ยากในรูปแบบบทกวีแล้วก็ใช้ภาษาแบบเราๆนี่แหละ ใครสนใจก็ลองไปหามาอ่านกันดูนะจ๊ะสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ นักล่าแสงแรกจากคุณธรรมรุจาธรรมสโรชครับ
Totomo。